ผมถนัดอยู่แล้วเรื่องนี้
คือเป็นไงบ้างมาโคราชคราวนี้
โอ้เมื่อวานถ่ายล่อไปยันตีเท่าไหร่ตี 2มา
ตีสอง
ตี 1ตี 2ไม่รู้อะคือผมมึนเลยอะ เมื่อวานคือถ่ายแบบหนักมากถ่ายตั้งแต่ Liberty Walk Liberty Walk เนี่ยตั้งแต่4 โมงยันประมาณทุ่มครึ่งหรือ2 ทุ่มถึงว่าไม่รู้ว่าประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมง ยังต่ำคือ3 ชั่วโมง อันนั้นน่ะมันอันนั้นน่ะมัน
โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อย
คือในความเหนื่อยมันก็คือความมันคือมันเต็มที่อยู่แล้ว
ความมันใช่แต่มันสุดๆอ่ะ
มันสุดๆ เพราะว่าจังหวะเหยียบโอ้โห
จัดเต็มเลย
วาร์ป บอกเลย GTR มันโคตรดึง
ใช่
โคตรดึงเลยฮะ แล้วก็
ดึงมากอ่ะดึง
ดึง
เคยนั่ง GTR มาหลายคันแต่ว่าแบบมันไม่ดึงขนาดเนี้ยดึงจนน่ากลัวมันยกอ่ะ
ดึงดึง คันนี้ดึงมาก ดึงมาก ใช่ครับ
มันยกอย่างนี้เลยอ่ะ
และเป็นรถที่ใช้งานได้จริง เพราะว่า
ใช่มันไม่น่าเชื่อ
คือทั้งที่ว่าเรียกว่าอะไรนะแต่ง Liberty Walk แบบโอ้โห เตี้ยก็เตี้ยนะครับ
ใช่
แล้วก็ wide body
ใช่
ปกติเราจะคิดว่ามันเรียกว่าอะไรนะ ใช้งานยากในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย
ใช่มันคิดว่าขับไม่ได้อ่ะ
คิดว่าขับไม่ได้แต่จริงๆขับได้ใช้งานได้จริงๆอืมใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ มันถึงพื้นเลยอ่ะ ประมาณนิ้วยัดอะ
ใช่นิ้วยัดเข้าไปได้แค่นั้นได้แค่นิ้วเดียวอย่างนี้จริงๆคือแบบโอ้โหแต่ดีมากคือสวย
เตี้ยมาก มันไม่น่าจะวิ่งได้อ่ะ โหแล้วแบบ ซัดแบบจัดเต็มแบบโอ้โห
สัตว์มัน มันมาก
ยก
ใช่ครับ
กดเมื่อไหร่ยกเมื่อนั้นโอ้โห
ยกยาวๆ แล้วตอนคืน โอเคต่อจากนั้นไป โอ้โหบอกได้เลยว่าพี่ต้นโคตรจัดเต็ม เอารถออกมา <laughs> เลี้ยงให้เลย
อืม เนี่ยแบบ แก ยอมรับอะแกโคตรใจแกขับแกไม่เคยขับรถแกแบบออกมาเรียงสี่คันสักครั้งเลย
ครับ ใช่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 ครับ
แกเป็นคนที่แบบขี้เกียจเนี่ย
อ่า
เออแกไม่เคยแม้แต่ครั้งในบ้านตัวเองแกยังไม่เคยแกยังไม่เลื่อนไม่เคยไม่ครั้งแรกที่แกมาเลื่อนให้ถ่ายรูปแบบสี่คันเรียงกันไม่มี
<laughs> คือแบบสุดยอดสุดยอดมากเมื่อวานแบบเจ๋ง
ใช่ แล้วแกพาออกไปซัดอีกรอบ
แกพาไปซัดกลางคืน
ด้วยใช่
เสียวอยู่ ผมบอกเลยเสียวมากเมื่อคืน เพราะว่า
สุดยอด
ด้วยความที่ถนนมันมืดนะครับพี่ตั้ม
ครับ
พอมืดปุ๊บคือถ้าเป็นผมอะผมไม่ใช่คน local ไม่ใช่คนที่เนี่ยผมจะไม่รู้เลยเฮ้ยผมจะกล้าเหยียบไหมวะอะไรเงี้ย
ครับใช่ใช่ ไม่รู้ว่า มันไปทางไหนอะไรยังไงไม่รู้ไงมันน่ากลัว
ไม่รู้เลยเป็นผมผมไม่กล้าเหยียบเลยนะแต่โอเคแกคุ้นถนนแกรู้ว่าไอ้ตรงนี้
มันมืดใช่เขารู้ เขาขับ
ต้องยกนะตรงนี้เหยียบ
พี่ต้นขับทุกวัน
ตรงนี้ยกนะอะไรเงี้ย
ใช่
แกจะรู้หมดก็เราก็มั่นใจในฝีมือแก
แกจะรู้เออ แกจะรู้ว่าหลุมอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแต่เรา
ใช่ ใช่ใช่
คนกรุงเทพอะเนาะเราไม่รู้หรอก
ใช่เราไม่รู้
เราก็จะกลัวไง
เรากลัว <laughs> กลัวแน่นอนครับ
ใช่กลัวแน่นอน
โอ้ผมเสียวเลยแต่เมื่อวานเปิดวาร์ปคือเปิดวาร์ป GTR 2คันนี่โคตรหนุก
ครับ
โคตรหนุกเลย คือแบบโอ้โหต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับพี่ตั้มพี่ตั้มนะครับ
ครับ
แล้วก็พี่ต้นเจ้าของรถนะครับ
ครับ
แล้วก็พี่แจ็คแล้วก็เจ้าของรถ Liberty Walk
ครับ
GTR R35 V2 V3 ด้วยไม่ใช่ V2 V3 ด้วย
V3 ด้วยที่สำคัญ V3 V3 แล้วเป็น V Spec ด้วย
ใช่เป็น V Spec ด้วย คือต้องบอกว่าหายากมาก ๆคือด้วยความที่เป็น
ใช่
V3 ในประเทศไทยมันก็มีไม่กี่คันแล้วอะครับแล้ว
ครับ
คำถามคือใครจะให้มารีวิวเนี่ย มันเป็นรถที่ยากมาก
ใช่
ๆ คันหนึ่ง
ยากมาก
ใช่ครับ คือวันเนี้ยนะวันเนี้ย ผมเห็นพี่ตั้มปุ๊บที่ส่งรูปให้ผมดูผมแบบเฮ้ย
ๆครับ
ต้องมา
ครับ
คือชัดเจน คือเห็นรูปที่พี่ตั้มโพสต์แล้วแบบ อะไรวะเนี่ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่ก็คืออยากให้รู้ว่าแบบ ให้คนจังหวัดอื่นนะเนาะเขารู้ว่าโคราชเราก็ไม่ได้ธรรมดานะก็มีนะรถแต่งร
ใช่ใช่ครับ โอ้โหอย่างโหด
ถซุปเปอร์คาร์ก็มีนะ
ใช่ใช่โหดมาก
ก็ มันก็เหมือนจังหวัดอื่นนะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ก็อยากให้คนกรุงเทพรู้ว่ามันมีมัน
ครับ ครับ
ก็มีอ่ะเออแต่มันจะไม่ได้เยอะเหมือนกรุงเทพอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ ครับครับใช่ครับ
รถมันไม่ได้เยอะขนาดกรุงเทพไม่รู้ว่าใครเป็นใครไงมันเยอะ
ครับ เอาจริงๆผมก็รู้สึกว่าโคราชเป็นเมืองใหญ่นะครับคือแบบยิ่งตอนเย็นนี่รถติดแล้วคือความรู้สึกเราจะรู้สึกว่าเออ
ครับ
ผมรู้เลยว่าถ้าเมืองใหญ่ขนาดเนี้ยมันมีของดีแน่ๆ
ใช่
คือมีแน่นอนมีซ่อนแน่นอนแต่จะมีเยอะขนาดไหนเนี่ยเราไม่รู้
ประชากร เยอะเป็นอันดับสองรองมาจากกรุงเทพแล้วก็ขนาดจังหวัดนี่คือใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุด
ขนาดเนื้อที่จังหวัดใหญ่ที่สุดในประเทศ
ครับ ครับ อืม ก็โอ้โหตื่นเต้นเอางี้ดีกว่าและนี่คือยังเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
ที่ผมได้ถ่ายนี่คือแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ยังมีอีก ยังมีอีก
เดี๋ยวเนี่ยใจเนี่ยอยากให้ลองนั่ง Huracan เดี๋ยว
ครับ
รอดูว่า เทสพาแฟนก็มาไหม
อ่าครับ
ถ้าเทสมาคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะให้ลองนั่ง
ครับ
Huracan ดู
ได้ครับได้ครับ
แล้ว Huracan เนี่ยเป็น Huracan เวอร์ชั่น เขาเรียกอะไรชุดแต่งอะไรนะลืม
วอลสไตเนอร์
Vorsteiner เวอร์ชั่น 2022 นะซึ่งเป็นตัวใหม่
ใช่ครับ
ล่าสุดซึ่งไม่แน่ใจว่า 2023 มันมีออกมาหรือยัง
ครับ
แต่คือที่ใส่อยู่เนี่ย Vorsteiner แท้แล้วก็เป็นปี 2022 แล้วสติกเกอร์ยังติดอยู่ที่กันชนอยู่เลยยังไม่ลอกเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวค่อยดู
โอ้โห
สวยมาก
สุดยอด
แล้วเขาไม่เคยออกงานเลย
ครับ
อันนี้เป็นงานแรกที่เอารถมาออกงานเดี๋ยวค่อยดู
โอ้งานแรกเลย สุดยอดสุดยอด
ครับผม
นี่จัดเต็มมาก
จัดเต็ม
แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะฮะในงานโคราช
ครับ
อันนี้ชื่องานอะไรนะครับมีชื่อ
โคราช Street 6
โคราช Street 6
จัดที่
6นี่คือครั้งที่6
ใช่ครั้งที่6
จัดที่โรงแรมผมเลย
ใช่จัด
<laughs> สบาย
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มันเตลิดแล้ว เดี๋ยวไปเนี่ยมันจะมี2ร้าน
ครับอ๋อคือคาเฟ่มันย้อนกลับมาแค่นี้เลยเหรอครับ
เนี่ยเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้อันนึงเดี๋ยวไปตรงนี้ก็ได้มันเลยมาแล้วไม่เป็นไร
ครับ อ๋อครับ
เมื่อกี้มันจะร้อนอันนั้นมันจะร้อนมันจะแบบ
อ่าอ่า
บอกไงอ่ะ กลัวจะไม่มีที่จอด
อ๋อครับครับครับ
เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวไปอีกร้านนึงก็ได้อันนี้จะมองเห็นโรงแรมเห็นทั้งเซ็นทรัลเลยสวยมันจะมีน้ำไอ้มันจะมีบ่อมีน้ำมีบ้านแบบมุมที่ถ่ายรูปสวยๆซึ่งมันอยู่แค่ตรงนี้เอง
ได้ได้ครับ อ๋อ ครับครับ อืม ครับ
เพราะว่าเราฆ่าเวลารอเดี๋ยวเรากินกาแฟกินอะไรรอ
ครับ
รอรวมตัวกันที่ปั๊มปตท
ครับ
แล้วค่อยเข้างานกัน
โอเค